กาละแมของจังหวัดปทุมธานี ประเทศที่ส่งออกนะคะ คือประเทศออสเตรเลีย สาเหตุที่เลือกประเทศออสเตรเลีย เพราะว่าคนไทยอาศัยอยู่ในประเทศออสเตรเลียเป็นจำนวนมาก อาหารไทยมีราคาแพง กาละแมยังเป็นขนมที่หายากในต่างประเทศ เพราะคนต่างประเทศทดลองชิมของที่แปลกใหม่ เป็นสาเหตุที่ต้องส่งออกไป BMC Business Model Canvas นะคะ Customer Segment คือชาวไทยที่อาศัยอยู่ออสเตรเลีย ชาวต่างประเทศที่ลิ้มลองอาหารไทย สามารถทานได้ทุกเพศ ทานได้ทุกช่วงอายุ Value Proposition กะละแมของเรานะคะ ใช้วัตถุดิบที่มีคุณภาพ ออกแบบรสชาติเหมาะกับทุกวัย มีการออกแบบบรรจุภัณฑ์ที่สะดวกต่อการทาน ราคาไม่แพง ตอบสนองความต้องการของลูกค้าไทยในต่างประเทศ Channel มีการขายในร้านสะดวกซื้อและซูเปอร์มาร์เก็ต ติดต่อช่องทางออนไลน์กับร้านค้าโดยตรง การให้คำแนะนำลูกค้า การจัดโปรโมชั่น ให้ลูกค้าแสดงความคิดเห็นต่อสินค้า Revenue Stream รายได้จากร้านค้า รายได้ที่ได้จากช่องทางออนไลน์ และตัวแทน มีรายได้จากการส่งผลิตภัณฑ์ไปยังร้านอาหาร Key Resource เงิน ที่ดิน แรงงาน เครื่องจักร วัตถุดิบ Key Activities การออกแบบผลิตภัณฑ์ การผลิตกะละแม การส่งมอบผลิตภัณฑ์ Key Partner เจ้าของสวนมะพร้าว หน่วยงานราชการ เจ้าของสวนงา โรงงานผลิตบรรจุภัณฑ์ Cost Structure ต้นทุนดำเนินงาน เช่น ค่าแรงงาน ค่าน้ำมัน ค่าโทรศัพท์ ค่าเอกสาร ขอบคุณค่ะ